ครับผมก็สวัสดีครับลูกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับครูเต้ยสายฮาเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้คุณครูก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับคำอธิบายรายวิชาในรายวิชาเคมี เล่มที่สามนะครับมาคุยกันแล้วก็มีผลการเรียนรู้นะครับที่ลูกนักเรียนควรที่จะทราบไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้นะครับในการอ่านหนังสือในการเข้าเรียนว่าเราต้องทำความรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับเพื่อเตรียมตัวสอบนะครับผมอ่ะเราไปดูกันเลยครับ ในส่วนของคำอธิบายรายวิชานะครับซึ่งในส่วนของคำอธิบายรายวิชาเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นรายวิชาที่ครูพูดถึงก็คือของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับเล่มที่สามนะครับซึ่งเราจะเรียนทั้งหมดสองไม่ใช่สองสิสามบทนะฮะเรียนสามบทนะครับ ในบทแรกนะครับเราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนะครับปริมาตรนะครับปริมาตร มี มีความดันนะครับแล้วก็อุณหภูมินะครับ จำนวนโมลนะครับ มวลนะครับ M หรือ G ก็ได้นะครับ โอเคนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง ปริมาตรความดันอุณหภูมิ จำนวนโมล มวลของแก๊สนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเราจะคุยกันภายใต้ใช้กฎของบอยล์นะครับกฎของชาร์ลนะครับกฎของเกลูแซกนะครับแล้วก็กฎรวมแก๊ส นะครับนอกจากนี้ก็จะมีกฎของอาโวกาโดรและกฎแก๊สในอุดมคตินะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันนะครับใน ส่วนของบทแรกนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะคุยเกี่ยวกับการคำนวณความดันย่อยนะครับ จำนวนมวลของแก๊สในแก๊สผสมนะครับโดยใช้กฎความดันย่อยของดาลตันนะครับ คำที่ครูขีดเส้นใต้นี่คือคำสำคัญนะครับที่เราจะต้องเอาไป หาความรู้เข้ามาแล้วก็ ในการคำนวณนะสังเกตในบทนี้นะครับจะมีการคำนวณเข้ามาเกี่ยวดังนั้นเราจะต้องมีทักษะทางคณิตศาสตร์เข้ามานะครับศึกษาทฤษฎีจลน์ของแก๊สการแพร่การคำนวณอัตราการแพร่ของแก๊สนะครับโดยใช้กฎการแพร่ของเกรแฮม นะครับกฎการแพร่ของเกรแฮม นอกจากนี้นะครับเราก็จะมีการศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ หรือการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันและในอุตสาหกรรมนะครับโดยใช้สมบัติและกฎต่างๆอันนี้ก็คือเรื่อง รวมๆนะครับที่เราเอามานะครับนอกเมื่อเราเรียนจบเราก็จะมาคุยกันเรื่องสุดท้ายนะครับศึกษาการเปลี่ยนแปลงของสารในปฏิกิริยาเคมีคำนวณอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ แล้วก็ศึกษาทิศทางการชนอนุภาคและพลังงานที่ส่งผลต่ออัตราเกิดปฏิกิริยาเคมีนี้น่าจะเข้าบทที่สองนะครับเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ผลของความเข้มข้นพื้นที่ผิวของสารตั้งต้นนะครับกับอุณหภูมิตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีผลต่ออัตราเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วก็การนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้ก็คือ ในส่วนของบทที่สองนะครับบทที่สองอ่าที่จริงต้องต้องย่อหน้าเนาะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับอันนั้นเราจะเห็นว่าตรงนี้คือบทแรกนะฮะบทแรกนะครับตรงนี้คือบทที่สองนะครับ อ่า บทแรกก็เรื่องเกี่ยวกับแก๊สและการเปลี่ยนแปลง แก๊สและสมบัติของแก๊สนะครับบทที่สองก็คือเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเองนะครับในส่วนของบทที่สามก็จะเป็นเกี่ยวกับสมดุลนะครับนี่คือบทที่สามนะครับศึกษาความหมายปฏิกิริยาผันกลับได้และ สภาวะสมดุลนะครับ คำนวณค่าคงที่สมดุลนะครับค่า K นะครับความข้นของสารที่สมดุลปฏิกิริยา ขั้นตอนเดียวหลายขั้นตอนนะครับศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อภาวะสมดุลนะครับและค่าคงที่สมดุลตามหลักของเลอชาเตรีเอนะครับ สมดุลเคมีกระบวนการที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน นะครับในชีวิตนะครับปรากฏการณ์ในธรรมชาติต่างๆนะครับรวมไปถึงกระบวนการในอุตสาหกรรม นะครับอันนี้ก็คือเนื้อหาหลักๆที่เรา นะครับจะต้องเรียนรู้สามบทนะครับกระบวนการที่ใช้ในการรู้ก็เอาไปใช้โดยใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์นะครับสืบ เสาะหาความรู้ค้นหาความรู้สังเคราะห์วิเคราะห์นะครับเปรียบเทียบ อธิบายอภิปรายและสรุปนะครับเพื่อให้ได้ความรู้ความเข้าใจความสามารถในการตัดสินใจมีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีการ มีทักษะปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้อันนี้เราบูรณาการไปแล้วนะครับตัดนี้ออกนะครับรวมไปถึงศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับใช้เทคโนโลยีด้านการ เทคโนโลยีนะครับ การคิดการแก้ปัญหาการสื่อสารนะครับและ สามารถนะครับสื่อสารสิ่งที่เรียนรู้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับมีจิตวิทยาศาสตร์จริยธรรมคุณธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ นะครับโอ้แดงหมดเลยนะครับโอเคอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันนะครับสังเกตคำอธิบายและวิชาก็ประมาณนี้นะครับอ่า ทีนี้ในส่วนของสิ่งสำคัญที่นักเรียนควรจะรู้จักนะครับว่า สิ่งที่เราต้องรู้เนี่ยต้องเรียนเนี่ยมีผลการเรียนรู้อะไรบ้างนะครับผลการเรียนรู้ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งต้องอธิบายได้ อธิบายอะไรอธิบายความสัมพันธ์นะครับ และนะครับการคำนวณเกี่ยวกับปริมาตรนะครับความดันนะครับอุณหภูมินะครับ ของแก๊สที่สภาวะต่างๆตามกฎของบอยล์กฎของชาร์ลและกฎของเกลูแซกนี่ข้อแรกนะครับ ข้อแรกนะครับกฎของบอยล์ของชาร์ลของเกลูแซกอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับคำนวณนะครับผมข้อที่สอง เมื่อกี้อธิบายเฉยๆแล้วก็คำนวณด้วยนะครับ คำนวณปริมาตรความดันอุณหภูมิของแก๊สที่สภาวะต่างๆตามกฎรวมแก๊สนะครับอันนี้มีกฎรวมแก๊สแล้ว ข้อที่สองนะครับข้อที่สามครับคำนวณปริมาตรความดันอุณหภูมิจำนวนโมลและมวล จำนวนโมลหรือมวลนะฮะหรือมวล ของแก๊สจากความสัมพันธ์ตามกฎของอาโวกาโดรนะครับและกฎแก๊สอุดมคติอันนั้นเราจะมีละ มีกฎของใครบ้างของบอยล์นะฮะของชาร์ลของแกลูแซกนะครับกฎรวมแก๊ส แก๊สของ กฎของอาโวกาโดรแล้วก็แก๊สอุดมคตินะครับนอกจากนี้นะครับข้อที่สี่นะครับ คำนวณความดันย่อย จำนวนโมลของแก๊สในแก๊สผสมนะครับโดยใช้กฎความดันย่อยของดอนตันนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูนะครับกฎความดันย่อยของดอนตันเป็นยังไงนะครับข้อที่ห้าครับ อธิบายการแพร่ของแก๊สโดยใช้ทฤษฎีจลน์ของแก๊ส คำนวณและเปรียบเทียบอัตราการแพร่ของแก๊สโดยใช้ กฎการแพร่ของเกรแฮมนะครับอันนี้ก็คำนวณด้วยนะครับมีอธิบายแล้วก็คำนวณนะครับผมข้อที่หกนะครับ สืบค้นข้อมูลนำเสนอตัวอย่างอธิบายการประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับ สมบัติและกฎต่างๆของแก๊สในการอธิบายปรากฏการณ์หรือการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันและในอุตสาหกรรมได้นะครับอันนี้ก็คือข้อที่หกก็คือเรียนมาแล้วนะครับเรียนมาทั้งหมดแล้วแล้วก็ความรู้มาประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับว่าเขาใช้กันยังไงนะครับอันนี้ก็ ในส่วนของหกข้อนะครับน่าจะเป็นเรื่องแรกนะครับแก๊สและสมบัติของแก๊สนะครับ อ่ะมาดูข้อที่เจ็ดกันครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ทดลองและเขียนกราฟเพิ่มหรือลดลงของสารที่ทำการวัดในปฏิกิริยาแสดงว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าเรื่องที่สองแล้วนะครับอัตราเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ข้อที่แปดครับคำนวณอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีและเขียนกราฟ ลงลดลงหรือเพิ่มขึ้นของสารที่ไม่ได้วัดในปฏิกิริยาเคมี นะครับข้อที่เก้าเขียนแผนภาพและอธิบายทิศทางการชนกัน ของอนุภาคและพลังงานที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับแผนภาพนะครับและอธิบายทิศทางการชนนะครับ ข้อที่สิบครับ ทดลองและอธิบายผลความเข้มข้น พื้นที่ผิวของสารตั้งต้น อุณหภูมิ ตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ อันนี้ก็คือปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ แล้วก็ข้อที่ สิบเอ็ด ครับ เปรียบเทียบอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความข้น พื้นที่ผิวของสารตั้งต้น อุณหภูมิ และตัวเร่งปฏิกิริยา อันนี้ให้เราเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็ข้อที่ สิบสอง นะครับ ยกตัวอย่างและอธิบายปัจจัยที่มีผลต่ออัตราเกิดปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันหรืออุตสาหกรรมได้นะครับ เราจะเห็นว่าจากข้อที่ เจ็ด ถึงข้อที่ สิบสอง นี่ก็จะเป็นบทที่สองนะครับ บทที่สอง ถ้าตีเป็นเรียงตามบทก็บทที่แปดนะครับ เรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับผม อ่ะ เราไปดูในส่วนของข้อที่ สิบสาม ข้อที่ สิบสาม นะครับ ข้อที่ สิบสาม ข้อที่ สิบสาม เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับทดลองและอธิบายความหมายของปฏิกิริยาผันกลับได้และภาวะสมดุล อันนี้เป็นบทที่เก้านะครับ บทที่เก้า เรื่องที่สามนั่นเองที่เราเรียนกันนะครับ บทที่เก้านี่ชื่อว่าสมดุลเคมีนะครับ ข้อที่ สิบสี่ ครับ อธิบายการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสาร อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีไปข้างหน้านะครับ อัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า และอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับนะครับ เมื่อเพิ่มปฏิกิริยาจนกระทั่งระบบอยู่ในภาวะสมดุลนะครับ อันนี้ก็ยังคุยเรื่องเกี่ยวกับสมดุลเคมีอยู่นะครับ ข้อที่ สิบห้า ครับ คำนวณค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยานะครับ เป็นค่า K นะครับ อ่า สังเกตว่าบทที่หนึ่งก็มีคำนวณ บทที่สองก็มีคำนวณ บทที่สามก็มีคำนวณนะครับ ดังนั้นคำนวณทั้งสามบท ข้อที่ สิบหก ครับ คำนวณ ค่าความเข้มข้นของสารที่ภาวะสมดุลนะครับ เป็นค่าความข้นของสารที่มันสัมพันธ์กับค่า K นั่นเอง ข้อที่ สิบเจ็ด คำนวณค่าคงที่สมดุลหรือความข้นของสารในปฏิกิริยาหลายขั้นตอนได้ แสดงว่า สิบห้า และ สิบหก เนี่ยส่วนมากเป็นขั้นตอนเป็นปฏิกิริยาขั้นตอนเดียวนะครับ พอถึงข้อ สิบเจ็ด ก็ก็จะมีหลายขั้นตอนเข้ามาเกี่ยว นะครับ ข้อที่ สิบแปด ครับ ระบุปัจจัยที่มีผลต่อภาวะสมดุลและค่าคงที่สมดุลของระบบรวมทั้งคาดคะเนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เมื่อภาวะเข้าสู่สมดุลของระบบนะครับ ถูกรบกวนโดยใช้หลักของเลอชาเตรีเอโอเคนะครับ อันนี้ก็ใช้ หลักของเลอชาเตรีเอนะครับ ไปคุยกันเรื่องเกี่ยวกับภาวะสมดุลต่างๆนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ สิบเก้า นั่นเอง ยกตัวอย่างอธิบาย สมดุลเคมีนะครับของกระบวนการที่เกี่ยว กับ เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตนะครับ ปรากฏการณ์ในธรรมชาติและกระบวนการทาง อุตสาหกรรมนะครับ สรุปนะครับเราจะมีผลการเรียนรู้ทั้งหมด สิบเก้า ข้อนะครับ สิบเก้า ข้อ สาม บทนะครับ ข้อที่ สิบสาม ถึงข้อที่ สิบเก้า นี่ก็จะเป็นบทที่สามนะครับ เรื่องเกี่ยวกับสมดุลเคมี โอเค เป็นไงบ้างครับ ครับผมก็ เราก็คุยกันไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับ คำอธิบายรายวิชานะครับก็จะพูดถึงรวมๆนะครับว่าเรียนรู้เรื่องอะไรจะใช้ทักษะอะไรกระบวนการอะไรนะครับแล้วก็ส่งผลต่อลูกนักเรียนยังไงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นผล ในส่วนของตัวที่สองก็จะเป็นจุดประสงค์นะครับไม่ใช่จุดประสงค์นะครับเรียกว่าผลการเรียนรู้นะครับผลการรู้จะตีแตกก็เป็นจุดประสงค์อีกต่างหากนะครับผลการรู้ก็มีทั้งหมดสิบเก้าข้อนะครับอ่าสิบเก้าข้อก็จะแบ่งเป็นสามบทนะครับลูกนักเรียนก็สามารถ เข้าไปศึกษาดูได้นะครับก็บทที่เจ็ดนะครับเรื่องแก๊สและสมบัติของแก๊สนะครับบทที่แปดอัตราเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วก็บทที่เก้าสมดุลเคมีนะครับก็ฝากให้ลูกนักเรียนนะครับได้ดูนะครับผลการเรียนรู้นะครับที่ เราจะเรียนรู้กันนะครับเพราะผลการเรียนรู้เนี่ยก็คือเวลาคุณครูออกข้อสอบเนี่ยก็ออกข้อสอบตามผลการเรียนรู้นั่นเองนะครับโอเคเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกนักเรียนม ห้า ทุกคนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ